สำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire และ Genshin Impact ในราคาที่ถูกถูกแล้วได้เพชรเยอะๆนะครับ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับ ร้าน Mello Topup ใครที่สนใจก็กดลิงก์เพจด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครที่สะดวกก็สามารถ add LINE ไปได้เลยนะครับ add LINE Mello Topup
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Genshin Impact อยู่กับผมคนเดิม ShioKung นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆในช่องของผมนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็ทำไมถึงจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ คือเดือนนี้เนาะคือเดือนธันวาซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้ ผมก็เลยที่อยากจะแบบอยากจะให้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆกับคนดูของผม แต่อาจจะไม่ได้กันทุกคนนะ ผมก็ให้ประมาณ 3 รางวัลแล้วกันเนาะ ก็ของรางวัลจะเป็นอะไรไปดูกัน ของรางวัลที่ผมจะแจกนะครับ ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมก็คือพรดวงจันทร์นะครับ ซึ่งผมจะแจกพรดวงจันทร์นี้จำนวน 3 รางวัลครับ ซึ่ง 1 คนจะได้ 1 เดือนนะครับ 1 เดือนนะ1 คนต่อ 1 เดือน ทั้งหมด 3 รางวัลก็คือใครที่ได้ไปแล้วก็จะไม่ได้นะครับ ก็คือผมจะสุ่มผู้โชคดีไม่ซ้ำหน้ากันนะครับจำนวน 3 คนผู้โชคดี 3 คนนะครับ ก็ วิธีการร่วมกิจกรรมนี้นะครับยังไงครับก็ง่ายมากง่ายจริงๆครับ เพียงแค่ 1 กดซับช่องนี้ครับ 2 กดไลค์คลิปนี้ 3 กดแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะ 4 คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าจะเอาพรดวงจันทร์ไปทำอะไร และใส่ชื่อ Facebook ของตัวเอง หรือลิงก์ Facebook ของตัวเองนะครับ พร้อมแฮชแท็กคนเกลือ 2021 นะครับ กิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 22 เวลาเที่ยงคืน ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 22 เราจะทำการปิดคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้แบบคนอื่นแบบที่แบบยังไงอะ เลยเวลามาคอมเมนต์ได้นะครับ ก็เราจะปิดประมาณนี้นะครับ ระยะเวลากิจกรรมก็นานมากนะครับ ตั้งแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้คือวันที่ 4 จนถึง 22 คือระยะเวลานานมากครับ ประกาศผลครับ ประกาศผลวันที่ 25 ธันวานี้ครับ ก็คือเราปิดโหวตปุ๊บ ผมก็จะทำกันแบบเตรียมสุ่มคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อัดคลิปแล้วก็ลงนะครับ ใครที่ แต่ใครที่ทำไม่ครบก็อาจจะอดนะครับ ถ้าผมสุ่มเจอผู้โชคดีคนไหน แล้วทำไม่ครบนะครับ ก็ผมขอตัดชื่อนั้นทิ้ง แล้วก็ให้คนอื่นแทนนะครับ มีแค่ 3 รางวัลเท่านั้นนะครับ ผมจะสุ่มแค่ 3 คนเท่านั้นก็คือได้แค่ 3 คนนะครับ ปีนี้เอาไปก่อนแค่ 3 รางวัลพอนะครับ เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาคุยกันใหม่ว่าจะเอากี่รางวัลดีนะครับ ปีนี้งบมีเท่านี้นะครับ งบน้อยๆก็พอนะครับ ก็แบบกิจกรรมสนุกสนุกสนุกเฮฮาปาร์ตี้เอนดี้นะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ ก่อนปีหน้าสู่ 2022 นะครับ อย่าลืมทำตามกิจกรรม อย่าลืมทำตามกติกาให้ครบด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกติกาก็ง่ายมากครับ 4 ขั้นตอนครับ มาทวนกันหน่อย 1. กด sub ช่องนี้ 2. กดไลค์คลิปนี้ 3. กดแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะในหน้าเฟซของตัวเอง 4. คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าจะเอาพรดวงจันทร์ไปทำอะไร และใส่ชื่อ Facebook ตัวเอง หรือลิงก์ Facebook ของตัวเอง พร้อมแฮชแท็กคนเกลือ 2021 นะครับ โอเคครับ กติกาก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า เฟกันในชาม